สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสวนทุเรียนที่อยู่บนเขาชะแมบนะคะ เราจะมาทานทุเรียนที่ตัดสดๆจากสวนนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็ดูวิธีการเทียบทุเรียนขึ้นรถนะคะ เขามีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ แต่ก่อนจะขึ้นเขานะคะ เป็นจะพาเพื่อนๆไปทานขนมจีนท่าหลวงที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำจันทบุรีนะคะ ร้านนี้นะคะมาทางซอยริมคลองนะคะ อยู่หลังวัดท่าหลวงนะคะ มาตามคำแนะนำของคนพื้นที่เขาบอกว่าอร่อยและถูกมากแถมบรรยากาศยังดีอีกด้วย อันนี้เป็นเมนูที่ร้านนะคะ มีให้เลือกหลากหลาย ราคาก็ไม่แพง ราคาตามนี้เลยจ้า มาทานที่ร้านนะคะ เขาก็จะจัดเซตผักใส่ปิ่นโตไว้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็นี่คือเมนูที่เราสั่งมามีน้ำยาปูนะคะ น้ำยาป่า แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ค่ะ น้ำยาปูนะคะ รสชาติก็จะเข้มข้นแบบในรูปเลยค่ะ ปกติแล้วเวลาเราทานขนมจีนจะต้องเหยาะน้ำปลาหน่อยๆ พริกหน่อยๆ ใช่ไหม แต่ร้านนี้คือกลมกล่อมทุกอย่างดีหมดแล้วอะค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลย อร่อยจริงค่ะ เต็ม10ให้10เลยค่ะร้านนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบทานขนมจีนนะคะ แนะนำมาร้านนี้นะคะ ขนมจีนท่าหลวงริมแม่น้ำจันท์นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ต้องมีซ้ำรอบ 3 4 5 แน่นอนค่ะ เติมพลังเรียบร้อยพร้อมขึ้นเขาแล้วค่ะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ชมบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปที่สวนทุเรียนบนเขาชะแมบนะคะ ซึ่งการขึ้นไปบนเขานั้น หนทางค่อนข้างที่จะชันมากค่ะ มีทั้งขึ้นลงแล้วก็มีหลงกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า Xpander คันนี้ซึ่งไม่ใช่กระบะจะพาเราขึ้นเขาไปถึงจุดหมายปลายทางได้สำเร็จหรือไม่ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะต้องไปทางตันถอยได้
ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมขึ้นเขาไม่เปิด GPS ใช้งานล่ะ จะได้ไม่หลง ก็ขึ้นมาบนเขามันไม่มีสัญญาณเลยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สักขีดหนึ่งก็ไม่มีเลย no service
ลงไม่ได้เอาแบบว่าหน้าลง
เกียร์โลเปล่า
ไม่ได้โลอ่ะ
โลสิ
โลเลยเหรอ
โลแล้วก็ค่อยๆไป
คือไม่ได้เอาหน้าทิ่มลงอะแค่เบี่ยงๆนิดนึงเขาบอก
เปลี่ยนแล้ว
ไม่น่าโดนหรอกเพราะว่ามีคนนั่งถ่วงหลังอยู่
ไม่ก็ไม่เอาแบบว่าลงตรงๆมันไม่
พอนั่งดีๆ
ล้อมันสะบัดเขาบอกวันนั้นนะเขาพากตลอดทางเลย
มารถกระบะ
ไม่นั้นลงมา
เบา
เออ
เก่งแบบเหยียบเบรกให้แล้วเนี่ย
มันจะปัดเนี้ย
อืม
เออ
ใช่
เขาบอกว่ามันโดนหินมันจะปัด
ที่สำคัญที่เหลือเนี่ย ที่สวนน่ะอย่าเพิ่งลงมากันนะ นี่ทำทางไว้ตรงไหนวะ ยังไม่เห็นเลย
ตรงรถกระบะดีกว่ามั้ง
อีกก๊อกนึงอีกก๊อก
ฉันเกลียดสวนแกตะยุทธ <laughs> ตะยุทธฉันเกลียดสวนแก
เบาเกียร์เบา เอามีมอเตอร์ไซค์ด้วยวะ
แล้วในที่สุดเราก็มาถึงที่หมายแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสวนทุเรียนของพี่ยุทธนะคะ อยู่บนเขาชะแมบนะคะอำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะ แล้วด้านซ้ายนะคะ พี่ๆเขาก็เพิ่งจะตัดทุเรียนกันเสร็จ เยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เหมาะกับการกางเต็นท์มาก และแน่นอนเราก็เคยมากางเต็นท์ที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง แล้วในตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีหมอกปกคลุมอยู่บนยอดเขานะคะ ถ่ายรูปออกมาวิวดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ
มีสัญญาณเหรอ
นี่นะคะ พี่ๆกำลังช่วยกันตัดทุเรียนอยู่นะคะ แล้วที่เพื่อนๆเห็นต้นไม้ที่อยู่บนเขาแหลมๆอย่างเงี้ย ก็คือเป็นต้นทุเรียนหมดเลยค่ะ เป็นพันธุ์หมอนทองนะคะที่นี่
ดูลูกต้นใกล้ๆ
เอารองเท้าปลาดิ เดี๋ยวเอารองเท้าปลาดิ
อันนี้เขาก็ตัดทุเรียนกันอยู่นะคะ
พี่เจ๋งอะ พี่เจ๋ง เฮ้ย ช้ายังอยู่
ไปแล้ว
แล้วเป้าหมายของเราที่มาในวันนี้นะคะ เราขึ้นมาถึงสวนทุเรียนทั้งทีเราก็ต้องได้กินทุเรียนจากสวนสดๆแบบนี้ ลูกนี้นะคะ พี่เขาบอกว่ามันสุกในต้นเลย เราจะมาชิมกัน เขาบอกว่าทุเรียนต้องกินแบบนี้แก่แบบนี้ อันนี้พันธุ์อะไรคะ
หมอนจ้ะ
หมอนทองตูดมันจะแหลมๆ เราก็จะใช้วิธีเดิมคือผ่าท้ายผ่าหัว
ตายกูโดนตัวนี่ไปเปล่าเนี่ยในคัน
พยายามจะอยู่นั่งนิ่งๆไงถ้านั่งนิ่งๆอ่ะ มันจะเดิน
หาถุงมืออันได้ไหม
เอาเปล่าเนี่ยเอาจานที่ ไม่ใช้แล้วเนี่ย
นี่เราปอกกินกันที่สวนเลยนะคะพี่น้อง
เอา วางแก กดลงไปเนี่ย
เราไปดู เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แอน
เทียบทุเรียนหาร
เทียบทุเรียน
ถ้าแบบว่าเทียบคือแบบว่า จัดระเบียบขึ้นรถ
อ๋อ เทียบคือการเรียงทุเรียนขึ้นรถใช่ไหม ค่ะแล้วระหว่างรอพี่เกียบปอกทุเรียนนะคะ เราจะพาไปดูพี่ๆเขากำลังคัดทุเรียนแล้วก็รอชั่งน้ำหนักนะคะ เพื่อที่จะเทียบทุเรียนขึ้นรถนะคะ
ตัดเสร็จแล้วก็รอคัดไง รอคัดแล้วก็ ชั่งน้ำหนักรวมเสร็จแล้วเดี๋ยว มันจะมีรถของพวกเรากับรถคนที่เขามา รับซื้อรับตัด
ระหว่างที่เรา คั่นเวลาด้วยการพาไปดูทุเรียน เรามาดูพี่เกียร์ต่อ
ปอกทุเรียนไม่เป็นสับปะรดแล้วกัน
กินจากสวนสดๆเลยนะคะ หมอนทอง สองพี่น้องช่วยกัน ปอก
ขันแข็งกันได้
ว้าว
อื้อหือ เชิญเลยจ้ะ
อุ้ย ทำไมได้แผล
ใช่
อืม
หนาม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เอาเม็ดนี้
โน่นน่ะจ้า
เอาเม็ดนี้ เอาเม็ดนี้นะ
เอาติ่งๆอันเล็กได้ป่ะ ไม่เห็นมีอันเป็นติ่งๆนั่นแหละนั่นแหละ
อืมกรอบ
อืม
มันกรอบหวานเลย
มันเป็นแป้งอยู่
ไม่กินติ่งนะจ๊ะ
อืม นี่มันเป็นแป้ง
อุ้ย แกนะ
ไม่แบ่งคนอื่นนะมั่งเหรอ
เครื่องดื่มดูเยอะจัง
ไม่ต้องแบ่งจ้ะ คนละภูไปเลยจ้ะ
ชิมค่ะชิม
ป้าเอาไหมเนี่ย
นอน
พอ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 แค่นั้นพอ
เดี๋ยวแน่นเดี๋ยวแน่น
ไหนมีเรียกคนอื่นไหม
กินกันทั้งรถเลยนะ กินกันทั้งรถเลยนะเพราะนะ
อืม
เป็นไงคะ
เนื้อเป็นครีม
สดจากต้น
สีไม่เข้มแต่หวานนะ
หวานเจี๊ยบเลย
แกก็ไปยืนบนโต๊ะแล้วแกก็ยืนกินแล้วหืมสดจริงๆครับ
บอกว่าลูกนี้สุกบนต้นเลยนะคะ
ตรงนี้ออก
ถ้าเป็นคนสวนเขาจะแขวนไว้ต้นหนึ่งเขาแขวนทิ้งไว้เลยว่าแบบเพื่อนมาให้ญาติให้อะไรอย่างเงี้ยทุเรียนนี่แหละ
บอกว่าแขวนไว้หลายต้นก็ได้เดี๋ยวเพื่อนมา
ยังเหลืออยู่ประมาณ400-500 โลได้เนี่ยตามต้นเนี่ย
นะ
เอออย่างนี้ก็มี
ความกรอบ ความเหนียวของทุเรียน วันนี้เราจะไม่กินข้าวเย็นนะคะ เราจะกินผลไม้แทน
สดๆจากสวน
หล่น ฟังเสียงกรอบ กรอบมาก ตอนนี้นะคะพี่ๆเขาก็ชั่งน้ำหนักแล้วก็คัดทุเรียนกันเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะทำการเทียบทุเรียนนะคะ รถคันหนึ่งนะคะก็จะสามารถบรรทุกทุเรียนได้ประมาณ1ตันเลยนะคะ แล้วในการจัดวางทุเรียนแต่ละชั้นนะคะ ก็จะมีกระสอบนะคะมาวางรองเสมอ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้หนามทุเรียนนั้นชนกัน แล้วก็จะไม่ให้ตัวทุเรียนนั้นบุบนะคะ พี่ๆที่ทำการเทียบทุเรียนนะคะ ก็จะต้องมีความชำนาญในการจัดเรียงวางเป็นชั้นนะคะ ให้สวยงาม เพื่อที่จะให้ทุเรียนที่คัดแล้วก็ จัดวางระเบียบได้เต็มคันรถนะคะ ค่ะก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมทุเรียนถึงมีราคาแพง เพราะว่ามันก็มีระยะเวลาของมันเนาะตั้งแต่การปลูกดูแลแล้วก็จนถึงวันที่ตัดทุเรียนมาเลย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ การปลูกทุเรียน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดู
พาไปดูทุเรียนกันใกล้ๆนะคะ
ทุเรียนที่สวนของพี่ยุทธนะคะ ว่า
มันลูกใหญ่เลย
เป็นยังไงไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
น้ำ
เราเหยียบแป๊บก็พอ
ใจ
กำลังจะเป็นนู่นข้างบนลูกเลยระวังร่วงใส่หัวนี่
หมอนทอง
ดูลูกง่ายเลย
นี่หล่นละลูกหนึ่ง ทำไมเขาถึงต้องผูกเชือกไว้
กิ่งมันจะฉีกน้ำหนักมันเยอะๆหลายๆลูกมันดึงกิ่งจะฉีก
อ๋อ แล้วนี่ลักษณะของการที่เขาตัดไปหลายลูกแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย แต่ว่าต้นนี้ ก็ยังมีอีกหลายลูกให้ตัด
เป็นรุ่นหลัง เรียกหางนะเป็นหางนะ
อาจจะเป็นล็อตหลัง ดู ทางมัน
มันเป็นเขาเลยไง
ค่อนข้างชันนะเนี่ย
ลูกใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
หลายลูกนั่นน่ะ สวยขึ้นเลย
เพื่อนๆดู มันเตี้ยมากเลย แค่ระดับ เอว มีลูกแฝดด้วย
ต้นไม่สูงครับ แต่ลูก เพียบ
อันนี้เป็นทุเรียนที่เขาแบบว่า ตัด ไม่ใช่ทุเรียนสมัยก่อนเขาเรียกอะไรนะ
เป็นโบราณ
ถ้าเป็นทุเรียนโบราณมันจะขึ้นเป็นสูงสูงแต่นี้เขาเป็นเขาเรียกอะไรเกษตรใหม่ใช่ไหม
อันนู้นก็จะไม่สูงมาก
คือเขาจะตัดตกแต่งกิ่งไม่ให้มันสูงมากจะได้ เก็บง่ายๆ
ที่จะเป็นที่เขา
จะลงยังไงวะเนี่ย
ทางลงทางขึ้นลงระวังนะพอด อ่ะ
มันก็จะเป็นทางขึ้นภูเขาอ่ะ ขึ้นไปชันๆขึ้นไปเรื่อยๆ
เนี่ยดูเมฆเนี่ยลอยอยู่เนี่ยเห็นใกล้ๆเลย นี่มันตรงนั้น เมฆลอยต่ำครับ เกือบติดเมฆ
นี่คือประสบการณ์การลง
ระวังล้มนะครับ
นี่เราก็เดินขึ้นมากันนะคะ
ผมต้องย่อลงลุง
ก็เป็นทุเรียนที่ปลูกอยู่บนเนินเขา ของสวนพี่ยุทธนะคะ
โอ้เชิดตรงนี้แหละ
ระวังยุงป่าด้วย
ถ้ามันอยู่ปลายๆอย่างเงี้ยน่ะลูกมันใหญ่มันก็ฉีกใช่ไหมเขาก็เลยต้องโยงดึงไว้
อ๋อ
เห็นไหม
ยุงป่ากัดยุงบ้างเลยใช่ไหม
ต้องโยงเชือกไว้ ไม่นั้นกิ่งมันจะฉีก
ระวังยุงนะ
สูงมาก นี่นะคะเต็มแล้วค่ะ ตันครึ่ง 1.5 ตัน พี่ๆก็เป็นเพื่อนๆกันมาช่วยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็พาชมสวนทุเรียนเป็นที่เรียบร้อยและเป็นสวนของพี่ยุทธนะคะแล้ววันนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เพนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ